สวัสดีค่ะ ครูมิสเดลคิดถึงทุกคนนะคะ ตอนนี้เนี่ยครูมิสเดลก็ยังอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ ทุกๆธุรกิจของครูก็ค่อนข้างจะดีค่ะ เพราะมันเป็นสถานที่ที่คนได้ออกมาพบปะกัน ครูก็ได้ออกจากบ้านบ้างแล้วนะคะ ที่ผ่านมาก็คือต้องอยู่แต่ในบ้านอย่างเดียวเลยนะคะ เวลาที่ช่วงที่ครูอยู่ที่บ้านจะเป็นอะไรที่ครูต้องคิดโปรเจกต์อะค่ะ คิดเรื่องธุรกิจจะต้องขยายสาขา แต่หลังจากที่ครูได้เข้าไปศึกษาเรื่องสัจธรรม แล้วครูก็ได้ค้นพบถึงชีวิตใหม่โลกใหม่คือโลกภายในนะคะ โลกภายในก็คือตัวตนของเราค่ะ ที่เราเนี่ยมีเวลาที่จะกลับเข้าไปคุยกับเขา ไปคุยกับเขานะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วเรามีความสุขดีไหม เราต้องการอะไร แล้วเราเกิดมาทำไม เราหาคำตอบจากตรงนี้ ถ้าคนบอกว่าชีวิตคือความร่ำรวย คนก็จะจบอยู่ที่ความร่ำรวย แต่ครูมิสเดลเนี่ยกลับคิดว่าสิ่งที่เรามีที่ครูพูดมาครูก็มีหมดแล้วนะคะ แต่ว่ามันว่างเปล่า มันไม่ได้เป็นคำตอบที่ครูมิสเดลต้องการแสวงหาที่แท้จริง ก็หลังจากที่ครูได้ค้นพบว่าครูจะต้องกลับบ้าน เป็นบ้านที่ที่อยู่ภายในของเราเนี่ยค่ะ คือบ้านคือตัวตนที่แท้จริงเนี่ย เข้าไปยังไงล่ะคะครู คือมียานพาหนะที่จะนำพาคุณเข้าไปได้ก็คือลมหายใจไงคะ ลมหายใจนี่แหละค่ะ แค่สูดหายใจเข้าลึกๆนะคะ แล้วก็หายใจออกช้าๆนะคะ ทำแบบนี้ค่ะ เท่ากับว่าทำให้เราเนี่ยเกิดสตินะคะ พอเราเกิดสติปุ๊บเราก็สามารถเชื่อมต่อกับภายในของเรานะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยหกเดือนที่ผ่านมา เจ็ดเดือนที่ผ่านมาครูก็ได้คำตอบให้กับตัวเองจากตัวเองนะคะ ว่ามันมีชีวิตที่เราจะดำเนินต่อไป แล้วมันเป็นชีวิตที่จะไม่เหมือนเดิม เป็นชีวิตที่เราจะปล่อยให้มันเกิดขึ้นจากโลกภายใน เราจะไม่รีบตัดสินใจ เราจะไม่รีบใช้สมองเราตามอดีตที่เรารู้มาตลอดชีวิตอะค่ะ อย่างเช่น ต้องรวย ต้อง success จะต้องนั่น จะต้องนี่ เราจะมี higher self นะคะ ซึ่งเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราที่เขาเป็นครูรุ เขาเป็นครูบาอาจารย์เรา แล้วเขาเป็นตัวเราจริงๆที่อยู่ในเรานี่แหละค่ะ เขาจะให้คำแนะนำเรา เราปรึกษาเขาได้ทุกเรื่อง เราคุยกับเขาได้ทุกเรื่อง เขาจะเป็นคนไกด์เราอะค่ะว่าเส้นทางไหนที่มันดีที่สุดสำหรับเรา ดีไหมคะ ครูมิสเดลเนี่ยคือเมื่อค้นพบแล้วรู้สึกว่าสุดยอดเลยค่ะ เราเนี่ยจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย ครูก็ได้เริ่มต้นจากการตัดสินใจก่อนนะคะ ครูตัดสินใจก่อนที่จะวางอดีต เรื่องนี้ถ้าจะให้เข้าใจจริงๆลึกๆ เราต้องศึกษาค่ะ เพียงแต่ว่าคุณเปิดใจหรือยัง เมื่อคุณตัดสินใจที่จะเปิดใจอันนั้นก็เท่ากับว่าคุณได้ตื่นรู้แล้ว ครูสามารถ appreciate กับ happiness ที่แท้จริงอะค่ะ คือความสุขที่แท้จริงนะคะ ความปิติสุขนะคะ ความอิ่มเอมนะคะ หรือเรารู้สึก whole W H O L E ก็คือการที่ได้เรามีทุกสิ่งทุกอย่างอะที่มันอยู่ภายในข้างเราแล้วเนี่ย เราอิ่มแบบปิติสุขอย่างไร ซึ่งเมื่อก่อนครูก็ไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้อะค่ะ เพราะว่าครูคิดว่ามันเป็นเรื่องของศาสนา มันไม่ใช่เป็นเรื่องของเราที่ต้องทำมาหากิน แต่แท้จริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาเลยค่ะนะเรื่องจิตวิญญาณนะเป็นเรื่องของบุคคลนะคะที่ต้องการที่จะเข้าถึงจุดประสงค์ของการเกิดมาที่แท้จริง แต่พอครูได้ตื่นรู้แล้วเนี่ยครู slow down นะคะครู step back แล้วครูก็ใช้สิทธิ์ของครูเต็มที่ สิทธิ์นี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเรามีความสุขเท่านั้น รักษาระดับอารมณ์และความคิดของตัวเองให้อยู่ใน vibration ที่สูง เพื่อจะได้การตอบรับหรือมี frequency ที่อยู่ในระนาบเดียวกันกับ frequency ของจักรวาลเกือบสี่เดือนนะคะ ที่ครูมิสเดลได้จากทุกคนมาเนี่ยด้วยรักและคิดถึงตลอดเวลานะคะ ครูมีอะไรดีๆ ครูก็อยากจะแบ่งปันนะคะ แล้วครูก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลองเปิดใจนะคะ ได้เรียนรู้โดยการเข้ามานั่งคุยกับตัวเองนะคะ แล้วก็ส่งความปรารถนานะคะ ไปหาจักรวาล คุณต้องการเงิน คุณต้องการความสัมพันธ์ที่ดี คุณต้องการสุขภาพที่ดี นะ คุณมีสิทธิ์นะคะ คุณจะไม่บอกว่าขอนะคะ ถ้าขอนี่หมายความว่าเรากำลังขาดแคลนมากเลยนะคะ ครูบอกว่ามีสิทธิ์ที่จะเขาเรียกว่าสั่งจักรวาล จุดประสงค์ของคุณอย่างชัดเจน ด้วยรายละเอียดที่ชัดเจนนะว่าคุณต้องการอะไร แล้วก็ไม่ต้องรอคำตอบนั้นนะคะ เพราะว่าถ้าคุณมีความเชื่อคำตอบนั้นมันเกิดขึ้นตั้งแต่คุณเชื่อแล้วก็ตั้งแต่คุณขอไปแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ